สวัสดีปีใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคุณครูก็ได้นำเอาคำทับศัพท์ที่มักเขียนผิดมาเติมเต็มให้กับนักเรียนนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะมีคำทับศัพท์มากมาย ที่เราใช้กัน ไม่ถูกต้องนะครับ มาดูสิครับว่าที่ถูก เขียนกันอย่างไร ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของคำทับศัพท์กันก่อนนะครับ คำทับศัพท์คืออะไร คำทับศัพท์ก็หมายถึงคำที่ ถ่ายเสียงมาจากรูปคำในภาษาอื่นนะครับ และนำมาเขียนในรูปแบบของภาษาไทยนะครับ ซึ่งเรานำคำทับศัพท์มาใช้โดยไม่ไม่ได้กำหนดคำไทยขึ้นมาแทน อ่าอย่างเช่น คำว่า ฟุตบอล แอปเปิล กีตาร์นะครับ เรามาดูคำทับศัพท์นะครับ สามสิบคำทับศัพท์ที่มักเขียนผิดมี คำว่าอะไรบ้าง คำแรกคำว่าคลิกนะครับ คลิกเมาส์หนึ่งครั้งนะครับเรียกว่าคลิกถ้าคลิกสองครั้งก็เรียกว่า double click นะครับคลิกนะครับเขียนอย่างไร ซึ่งเรามักจะเขียนกัน ไม่ถูกต้องนะครับมักจะใช้ วรรณยุกต์ตรีกำกับนะครับ จริงๆแล้วคำนี้เขียนอย่างไรนะครับ ไม่ต้องมีวรรณยุกต์ตรีนะครับ ต่อไป นะครับคำว่า กราฟิก นะครับ ซึ่งเรามักจะเขียนโดยใช้ตัว for fun นะครับสองตัวแล้วก็สะกดด้วยตัว คอควายนะครับ ที่ถูกต้องใช้ตัว for fun แค่ตัวเดียวแล้วก็สะกดด้วยตัวกอไก่นะครับ ต่อไปนะครับ คำว่าไลค์นะครับกดไลค์กดแชร์ คำว่าไลค์ซึ่งเรามักจะเขียนด้วยตัวคอควายการันนะครับ ที่ถูกต้องใช้ตัว กอไก่การันนะครับ คำต่อไปครับอีเมล เรามักจะเขียนเป็น อย่างนี้นะครับใช้ตัวลอลิงสองตัวนะครับ หรือว่าลอลิงตัวเดียวแล้วก็มีตัวการันกำกับ ที่ถูกต้อง ไม่ต้องมีตัวการันนะครับ ต่อไปคำว่าเบรกนะครับเบรกพักเบรก อ่า เรามักจะใช้ตัว คอควายสะกดนะครับที่ถูกต้องต้องใช้ตัว กอไก่เป็นตัวสะกดครับ ต่อไปครับคำว่า เทคนิค เรามักจะเขียนกัน นะครับไม่ถูกต้องนะครับใช้กอไก่สะกดบ้างคอควายสะกดบ้าง คำนี้นะครับสะกดด้วยตัวคอควายทั้งสองตัวเลยนะครับ ต่อไปคำว่าเกมนะครับ คำนี้พบเห็นกันบ่อยนะครับ มักจะใช้ตัวสอเสือเป็นตัวการัน จริงๆแล้วที่ถูกต้องไม่มีตัวการันเลยนะครับ ต่อไปคำว่าคลินิกครับคลินิก อ่า ที่เราพบเห็นกันบ่อยๆนะครับ เรามักจะอ่านว่า คลินิกนะครับหรือว่าคลินิกโดยใช้ตัว คอควายเป็นตัวสะกดนะครับ ที่ถูกต้องเขียนอย่างไรครับ คลินิกนะครับ ใช้สระอิแล้วก็ ตัวกอไก่เป็นตัวสะกดนะครับ คำนี้ อ่านว่าอะไรครับ เรามักจะ เขียนนะครับเป็นคำว่า วิดีโอนะครับหรือว่าวิดีโอ ที่ถูกต้องจะต้องเขียนว่า วิดีโอนะครับ ต่อไปคำว่าฟังก์ชันนะครับ เรามักจะเขียนกันโดยใช้ วรรณยุกต์เอกกำกับนะครับ แล้วก็ใช้ตัวกอไก่การันบ้างคอควายการันบ้างที่ถูกต้องต้องใช้ตัวกอไก่การันนะครับและคำ ว่าชั่นนะครับไม่ต้องมี วรรณยุกต์เอกนะครับ ต่อไปคำว่าเวอร์ชันนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ ก็คือเรามักจะ ใช้วรรณยุกต์เอกกำกับที่คำว่าชั่นนะครับ คำนี้ก็ที่ถูกต้องไม่มีรูปวรรณยุกต์นะครับ ครับส่วนคำว่า แฟชั่นนะครับ ที่ถูกต้องคำนี้เราต้องเขียนโดยใส่ วรรณยุกต์เอกนะครับที่คำว่าชั่นลงไปนะครับ ต่อไปคำว่าโค้กนะครับ C O K E ซึ่งเรามักจะเขียนกันไม่ถูกต้องนะครับโดยใช้รูปวรรณยุกต์ตรีกำกับนะครับหรือว่าไม่มีวรรณยุกต์นะครับคำนี้ที่ถูกต้องต้องใช้วรรณยุกต์โทนะครับถ้าไม่มีวรรณยุกต์เนี่ยมันจะมีความหมายหมายถึงที่สูงนะครับเป็นโคกนะครับเป็นเนินเป็นโคกนะครับซึ่งคำนี้เราจะใช้วรรณยุกต์โทกำกับนะครับต่อไปคำว่าเค้กนะครับ C A K E เค้กนะครับเราใช้วรรณยุกต์โทกำกับเช่นกันนะครับต่อไปคำว่าอัปเดตนะครับซึ่งเรามักจะใช้ตัวพอพานนะครับเป็นตัวสะกดที่ถูกต้องคำนี้ต้องใช้ตัวปอปลานะครับเป็นตัวสะกดแล้วก็เดทก็ใช้ตัวต่อเต่าเป็นตัวสะกดครับต่อไปคำว่า present นะครับที่ถูกต้องคำนี้ต้องใช้ตัวต่อเต่าการันนะครับต่อไปคำว่าแบงค์นะครับที่หมายถึงธนาคารนะครับซึ่งเรามักจะเขียนกันไม่ถูกต้องนะครับโดยใช้ตัวคอควายการันที่ถูกต้องเป็นตัวกอไก่การันครับคำว่าเว็บไซต์นะครับเรามักจะเขียนกันอย่างนี้ครับใช้เว็บตัวปอปลาเป็นตัวสะกดนะครับแล้วก็ตัวทอทหารเป็นตัวสะกดด้วยที่ถูกต้องคำนี้นะครับใช้บอใบไม้เป็นตัวสะกดนะครับเว็บแล้วก็ไซต์ใช้ตัวต่อเต่าการันนะครับคำต่อไปนะครับ Facebook นะครับซึ่งเรามักจะเขียนผิดโดยใช้สอเสือเป็นตัวสะกดนะครับที่ถูกต้องเฟซต้องใช้ตัวซอโซ่นะครับเป็นตัวสะกดแล้วก็ book นะครับจะใช้วรรณยุกต์ตรีกำกับนะครับต่อไปคำว่าอะไรครับคำนี้เรามักจะเขียนว่าดิจิตอลนะครับซึ่งไม่ถูกนะครับที่ถูกต้องเขียนว่าดิจิทัลนะครับ อัปโหลดนะครับ เรามักสะกดด้วยตัวพอพานนะครับที่ถูกต้องต้องสะกดด้วยตัว ปอปลานะครับ คำนี้แอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชัน เรามักจะ ใช้ตัว พอพานนะครับเป็นตัวสะกด นะครับ ที่ถูกต้อง ต้องใช้ตัวปอปลาเป็นตัวสะกดและก็คำว่าชั่นนะครับไม่มีรูปวรรณยุกต์นะครับ บลูทูธนะครับบลูทูธ เรามักจะ สะกด นะครับด้วยตัว ทอทงนะครับที่ถูกต้องคำนี้สะกดด้วยตัวทอทหารครับ คำนี้อ่านว่า โควต้านะครับ ใช้ตัวคอควบกล้ำตัววนะครับโควต้า นะครับแต่เรามักจะเขียนโดยใช้ วรรณยุกต์โทนะครับใส่ที่คำว่าต้า จริงๆแล้วคำนี้ไม่ต้องมี รูปวรรณยุกต์นะครับ ต่อไปนะครับคำว่าวอลเลย์บอลนะครับ อ่าคำนี้เรามักจะเขียน โดยใช้วรรณยุกต์เอกกำกับนะครับที่คำว่าเล่นะครับวอลเลย์บอลจริงๆแล้วไม่มีรูปวรรณยุกต์เช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับคำนี้อ่านว่า โค มานะครับโคมา ซึ่งเวลาเขียนคำนี้ไม่มีรูปวรรณยุกต์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีรูปวรรณยุกต์ จะมีความหมาย ไปในทางอื่นนะครับโคหมายถึงวัวนะครับโคมาก็คือวัวมานะครับเพราะนั้นคำนี้เราต้องมี วรรณยุกต์เอกกำกับที่คำว่ามานะครับ คำนี้อ่านว่า copy นะครับ copy ซึ่งเรามักจะเขียนโดยใช้ตัว ปอปลาเป็นตัวสะกดนะครับจริงๆแล้วคำนี้ที่ถูกต้องต้องใช้ตัวบอใบไม้สะกดครับ ต่อไปคำว่าเคเบิล เคเบิลอ่า เรามักจะเขียนโดยใช้ วรรณยุกต์โทกำกับนะครับ ที่ถูกต้องไม่มีรูปวรรณยุกต์นะครับ คำนี้ อินเทอร์เน็ตหรือว่าอินเทอร์เน็ตครับ เรามักจะใช้กันผิดนะครับเรามักจะเขียนว่าอินเทอร์เน็ต ที่ถูกต้องต้องเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับอินเทอร์เน็ต ต่อไปคำว่าไซส์นะครับ ไซส์หมายถึงขนาดนะครับ อ่าตัวใส่เสื้อไซส์ L หรือไซส์ M อ่าไซส์เรามักจะเขียนโดยใช้สอเสือการันนะครับซึ่ง ผิดนะครับที่ถูกต้องคำนี้ ใช้ตัว สอโซ่การันนะครับ ต่อไปคำว่า smart นะครับ smart เรามักจะเขียนโดยใช้ ตัว ต่อทหารเป็นตัวสะกดนะครับ ที่ถูกต้องต้องใช้ตัวต่อเต่าเป็นตัวสะกดครับ คำว่าแก๊งนะครับ เรามักจะเขียนโดยใช้ ตัวคอควายเป็นตัวการันนะครับ บางครั้งก็ใช้ไม้ไต่คูนะครับ แก๊งนะครับที่ถูกต้องคำนี้ ใช้ วรรณยุกต์ตรีนะครับกำกับและไม่ต้องมีตัว การันนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียน นะครับสามสิบคำทับศัพท์ที่มักเขียนผิดนะครับวันนี้ครูคิดว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้ไปนะครับ ต่อไปเราก็คงจะ เขียนนะครับภาษาไทยคำทับศัพท์กันถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลานักเรียนไปก่อนพบกันคลิปหน้าโอกาสหน้าในเนื้อหาใหม่ บ๊ายบายครับ